ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งสติไม่น่าจะดีนะครับไปขโมยทวน ทวนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาวุธประจำกายของรูปปั้นองค์เทพเจ้านาจาเออเนี่ยมือของรูปปั้นก็เสียหายด้วยแต่ว่าสุดท้ายนี่นะครับเนี่ยเจ้าของก็ไปตามนะเอาทวนเนี่ยมาคืนให้กับรูปปั้นองค์เทพเจ้านาจาได้เออเอาลองฟังดู เมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้ตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชได้จับรับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนร้ายเป็นลักขโมยอาวุธ เขาเรียกว่าทวนนะของรูปปั้นองค์เทพเจ้านาจาอยู่ที่ศาลเจ้าบุญเท้ากล้องพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ในที่เกิดเหตุเป็นศาลาเจ้าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง มีรูปปั้นเทพเจ้าวางอยู่หน้าศาลาหลายองค์ส่วนองค์ที่ได้รับความเสียหาย ชื่อว่าเทพเจ้านาจาสภาพมือข้างขวาเนี่ยหักเออเนี่ยส่วนอาวุธที่เป็นทวนเนี่ยก็ถูกคนร้ายขโมยไปแต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยเออเขาบอกว่าไปติดตามจนกระทั่งได้ทวนเนี่ยกลับคืนมา นางสาวพรฟ้าสุทธิคุณอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้เสียหาย บอกว่าครอบครัวสร้างศาลเจ้าแห่งนี้มาและก็นำรูปปั้นองค์เทพเจ้ามาประดิษฐานไว้ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา โดยศาลเจ้าแห่งนี้นะครับก็ได้ว่าจ้างให้ชาวบ้านในพื้นที่คอยมาดูแลเป็นสิบปีแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยที่ช่วงเวลาที่ผ่านมากระทั่งช่วงเช้าวันที่สิบเก้าในชาวบ้านมาแจ้งว่ามีคนบุกเข้าไปขโมยทวน ทวนอย่างที่บอกว่าเป็นอาวุธประจำกายขององค์เทพเจ้านาจาก็เลยรีบเดินทางมาที่ศาลระหว่างนั้นก็พบคนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุก็น่าจะยี่สิบห้าไม่เกินสามสิบปีเนี่ยสภาพไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสามส่วนคล้ายคนสติไม่ดีเดินอยู่ที่ริมถนนห่างจากศาลประมาณสักห้าร้อยเมตรมีอาวุธทวนเออเนี่ยพาดบ่าอยู่แล้วก็มีสายเนี่ยห้อยคออยู่ <laughs> นี่เดินแบ้บนี้นะครับด้วยความกลัวว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะขโมยอาวุธทวนหลบหนีไปก็เลยรวบรวมความกล้าไปขวางคนก่อเหตุไว้เองเลยและก็ตะโกนบอกให้คนก่อเหตุคืนอาวุธทวนอ่าทีนี้พอถูกขู่ปั๊บเนี่ยอ้าวนะครับคนก่อเหตุมีท่าทีขึงขังเล็กน้อยเออนี่ก็เลยขู่ต่อเลยบอกว่าเดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับนะสุดท้ายคนก่อเหตุยอมวางทวนไว้ริมถนนและก็เดินหนีหายไปเอ
โอ อื้อฮือ ค่ะ
อนี่เห็นไหมรูปร่างเป็นแบบนี้กำยำเหมือนกัน
โอ้กำยำดีนะ ใช่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของนี่บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาหน่อยถ้าหากว่ามีอาการทางจิตอ้าวก็อยากจะเอาไปรักษานี่ก็เอาทวนเนี่ยมาคืนกับเทพเจ้านาจานะ
ค่ะ
นี่อ้าว
อืม
เรียบร้อยฮะตามคืนมาได้แหมเจ้าของก็ใจเด็ดใจแข็งเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปขู่ผู้ก่อเหตุจนกระทั่งยอมวางทวนไว้ที่ถนน
อืม อะ ป่วยทางจิตก็เลยก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ